ครับสิ่งที่น่าสนใจคือสวตอนนี้กำลังไล่แจ้งจับด้อมส้ม นะครับแล้วก็พี่ศรีก็มีการเอาผิดพรรคก้าวไกลเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้สถานการณ์กำลังคุกรุ่นมากคนก็สับสนว่าตกลงพิธาจะสู้รอบ2ต่อหรือไม่ผมเรียนว่านะครับพิธาสู้รอบ2ต่อแต่การสู้รอบ2นั้นนะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อยติตกไปแล้วไม่สามารถนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้อีกเว้นแต่ นะครับประธาน รัฐสภาเนี่ยจะเห็นว่ามีประเด็นใหม่ถ้าไม่มีประเด็นใหม่แล้วไปนำเข้าเหมือนเดิม ใครไปโหวตใครไปยินยอมย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งโทษสูงสุด จำคุก10 ปีนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองก็คุกรุ่น คาร์ม็อบก็กำลังออกอาละวาดนะครับไปยังผบ.เหล่าทัพต่างๆไม่ว่าจะเป็นทัพบก ทัพเรือทัพอากาศนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะที่สว ก็มีการแจ้งความคดีกับด้อมส้ม อย่างน้อย2คดีนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะก็มีการไปแจ้งจับคณะกรรมการการเลือกตั้ง พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็มีการ ไปเอาผิดกับพรรคก้าวไกลหลังจากที่มีการปลุกระดมประชาชนไปสร้างความวุ่นวาย
มอบหลีกให้กับสวลากตั้งครับ
เอาได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรถไปด้วย
วันนี้นะครับ ผมจะขออาลัยอาวรณ์ให้กับไอ้พวกสวลากตั้งที่มันไม่โหวตให้ประชาธิปไตย
อ่ะ โอเค
และนอกนั้นก็ยังมีไอ้สสไอ้อำนาจเก่า
โอเค
ก็เลยมามอบให้ท่านอานนท์
เดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นรถแล้วก็จะไปมอบไปที่กองทัพบกด้วย
นำพา แล้วก็เราจะตามไปทั้งกองทัพบกกองทัพเรือแล้วก็ตำรวจแห่งชาติและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะเรียนถามท่านด้วยว่าเหลือเวลาอีก2
ได้
วันคือวันจันทร์อังคารส่วนวันพุธนั้นคนไปแน่นแล้วล่ะเต็มแล้วล่ะที่หน้าสภาเลยเรียนถามท่านอานนท์ว่า ในวันนี้ท่านก็ทำดีและกิจกรรมถามว่าวันจันทร์พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนเรื่องอังคารท่านจะมีกิจกรรมนัดยังไงบ้างครับ
มี แน่นอนเดี๋ยวประกาศกันที่หน้าหอศิลป์ครับหน้าประกาศการหอศิลป์แล้วก็วันที่19น่าจะบึ้มบึ้ม เพราะว่าตัวแทนจัดคือธรรมศาสตร์เรารู้ยี่ห้ออยู่แล้วครับโอเค
อ๋อ
สว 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 นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับเรากำลังมุ่งหน้าที่จะเดินทางไปหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่มีการเติมน้ำมันกันเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่แก๊ปครับสวัสดีคุณปูมะเฟืองหวานนะครับ1ไลค์1แชร์ครับ ตอนนี้ก็ ตำรวจนะฮะสะพาน มัคควานรังสรรค์นะฮะ เรากลับมาไลฟ์สดกันต่อนะครับหลังจากที่เราพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำกันไปสตช. สี่แยกปทุมวัน นะครับเบื้องต้นนี้เราก็ไปกองทัพบกกันมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเดินทางไปกองทัพเรือครับสถานีต่อไปเราจะเดินทางไปนะครับที่บริเวณ นะฮะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับทุกผู้ชมครับ ดีใจกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลด้วยนะฮะ
ประเทศนี้ ก่อเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยประชาชนที่เสียชีวิตล้มตาย ไม่มีใครต่อสู้แล้วตายคนเดียวแล้วประเทศนี้เกิดขึ้นได้ไม่มี บรรพบุรุษของเราทุกคน เสียเลือดเสียเนื้อ พ่อแม่ของใครหลายคนในที่นี้เสียชีวิตในการต่อสู้ในเดือนพฤษภาคมปี 35 หรือก่อนหน้านั้นในเดือนตุลาปี 19 หลายคนสูญเสียคนอันเป็นที่รักไปในกระแสทานการต่อสู้ ทุกคน เป็นอิฐก้อนแรกอิฐก้อนแล้วก้อนเล่าจนนำมาสู่การระเบิดขึ้นในครั้งสุดท้ายในปี 2563 มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ การที่คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาสู้ในปี 63 เพราะเขามีต้นทุนมาจากบรรพบุรุษของเราตั้งแต่อดีตการมา 2475 มาคนเดือนตุลามาคนเดือนพฤษภามาคนเสื้อแดงจึงก่อเกิดเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกอย่างไม่ได้บังเอิญ คนทั้งประเทศ เกือบ 70% เนี่ยเลือกฝ่ายประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนส่วนใหญ่ 14 ล้านเสียงเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลที่ทุกคนตราหน้าที่ฝ่ายขวาตราหน้าที่ฝ่ายสังคมเก่าตราหน้าว่าเป็นพวกล้มเจ้า 14 ล้านเลือกพวกนี้เข้ามา อย่าปล่อยให้คนแค่ 250 คนซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นสมุนเผด็จการ บางคนเนี่ยเป็นสมุนเผด็จการมาตั้งแต่เกิดคือรับใช้เผด็จการมาเป็น10 ปี อย่าปล่อยให้พวกเขาใช้ข้ออ้าง เพียงแค่การแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายธรรมดาในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการไม่รับรองนายกของพวกเรา 112 ถึงที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ข้ออ้าง เพราะสิ่งที่เขากลัวจริงๆคือคนเหล่านี้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลทั้ง8พรรคจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงจากเดิม ซึ่งเป็นสังคมเก่าเป็นสังคมใหม่ เขากลัวการเปลี่ยนแปลงต่างหากเขาไม่ได้กลัวเรื่องแก้112เพราะอะไร เพราะมาตรา 112 ต่อให้เข้าสภาเขาก็มีสิทธิ์ในการมาพิจารณา ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ ซึ่งแนวโน้มก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้การหยิบยก112มากล่าวอ้างจึงเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้น ความจริงพวกเขากลัวการเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกลัวพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วไปเปลี่ยนหลักสูตรล้างสมองของลูกหลานของพวกเขา กลัวคนอย่างรังสิมันต์โรมกลัวคนอย่างวิโรจน์จะเข้าไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะยกเลิกตั๋วช้าง เขากลัวจุดนี้ กลัวพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของสภากลาโหมให้พวกเราพลเรือนเนี่ยเข้าไปมีอำนาจในการจัดการกระทรวงกลาโหมเรือดำน้ำกูไม่เอากูไม่เอากูไม่โหวตเฮลิคอปเตอร์กูไม่เอากูไม่โหวตงบไปลงภาคใต้กูไม่เอากูไม่โหวตเขากลัวพลเรือนไปเป็นใหญ่เหนือทหาร เขากลัว ว่าจะไม่ได้ส่งผู้ว่าราชการจังหวัด ไปปกครองในหัวเมืองในจังหวัดต่างๆเขากลัวพวกเราลืมตาอ้าปากและใช้เสรีภาพใช้สิทธิ์เลือกผู้ว่าด้วยของเราเอง
น้องๆลูกๆหลานๆยายทุกคนนะคะก่อนที่ยายจะพูดอะไรไปยายอยากจะให้ทุกคนได้ลองไปฟังคลิปของน้องผู้ชายคนหนึ่งก่อนค่ะลองไปฟังกันค่ะ
เจอคลิปผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่า 10 ข้อเรียกร้องของพวกเราที่บอกว่ากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง พวกเราคิดไปเอง แล้วคุณไปคอมเมนต์ใส่คนข้างล่าง ว่าการที่พวกเราปฏิรูปสถาบันได้แล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นจริงได้ แล้วทหารยังเกิดการปฏิวัติคือการรัฐประหารอยู่เนี่ย มันจะทำยังไง ขอโทษนะคะ สถาบันกษัตริย์เป็นคนเซ็นพระปรมาภิไธยแต่งตั้งคณะรัฐประหารค่ะ ไปดูข้อมูลดีๆก่อนคุณจะมาพูด แล้วการเซ็นแต่งตั้งคณะรัฐประหารหรือเซ็นพระปรมาภิไธยนั่นแปลว่าสถาบันกษัตริย์ลงมายุ่งกับการเมืองค่ะ
น้องในคลิปด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่น้องหมายถึงยายหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงคนอื่นแต่ถ้าไม่ใช่ยายก็ต้องขออนุญาตที่จะชี้แจงกลับนะคะไม่รู้ว่าเราศึกษาตำราเดียวกันหรือเปล่าเนาะ การที่น้องบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศแต่งตั้งคณะรัฐประหารความหมายของน้องหมายถึงก่อนการรัฐประหารหรือหมายถึงหลังการรัฐประหาร ถ้าน้องหมายถึงว่าพระมหากษัตริย์ ทรงเซ็นรับรองเซ็นพระปรมาภิไธย ก่อนการรัฐประหารบอกเลยว่าข้อมูลนี้มั่วมากค่ะไม่เป็นความจริงค่ะไม่มีการออกใบอนุญาตใบสั่งใดๆจากพระมหากษัตริย์ไม่มีการสั่งการให้ใครใดๆทั้งสิ้นไปรัฐประหาร ท่านจะได้อะไรจากการรัฐประหารเหรอคะ อันนี้ถามก่อนนะคะไปหาหลักฐานมาให้ได้ค่ะไม่งั้นจะเป็นการกล่าวหานะคะ แต่ถ้าน้องหมายถึงการลงพระปรมาภิไธยหลังจากที่ทำการรัฐประหารแล้วเสร็จเป็นการลงพระปรมาภิไธยประกาศแต่งตั้งคณะรัฐประหารใช่ค่ะ พระมหากษัตริย์มีหน้าที่ต้อง ลงพระปรมาภิไธยประกาศแต่งตั้งคณะรัฐประหารเป็นไปตามรัฐธรรมนูญทำไมถึงเป็นแบบนั้นย้อนกลับไปถามคณะราษฎรปี 2475 นะคะที่ได้ทำการ ริดรอนพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์สิทธิหน้าที่ที่ท่านจะได้แสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามเนี่ยยึดของท่านไปหมดแล้วค่ะ ท่านไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นด้วยซ้ำค่ะ แล้วถ้าท่านไม่ลงนามอะไรจะเกิดขึ้นภายใน 90 วันถ้าท่านไม่ยอมลงพระปรมาภิไธยเขาจะกลับมาทบทวนกันว่าจะยังไงกันดีแล้วถ้าเขาก็ยังคิดว่าจะต้องให้ท่านลงเขาก็จะเอากลับไปให้ท่านลงอีกภายใน 30 วันถ้าภายใน 30 วันท่านยังไม่ลงนามอีกเกิดอะไรขึ้นเขาก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติอยู่ดีค่ะน้องคะยังไงก็ลองไปศึกษาดูอีกทีดีๆดีๆดีๆนะคะและยายอยากฝากไว้ค่ะทำอะไรก็อย่าทำเกินตัว
วันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินได้มายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางพรรคก้าวไกลได้ไปจัดเวทีบริเวณลานหน้า เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพื่อปราศัยในการขอบคุณหมู่สมาชิกในการที่จะร่วมกันสนับสนุนการโหวตให้นายพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่ปรากฏว่าภายในงานดังกล่าวได้มีการนำ เยาวชนหรือนำเด็กนะครับอายุประมาณ 10 ขวบ 2 คนขึ้นมากล่าวปราศัยในเวทีดังกล่าวด้วยแล้วก็มีการให้เด็กพูดในลักษณะเป็น hate speech นะครับ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยสังคมกันมาโดยตลอดเพราะว่า เด็กนั้นเป็นบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนั้นการที่เอาเด็กขึ้นมานะครับ ใช้ประโยชน์ในทางการเมืองนั้น โดยพระราชบัญญัติ คุ้มครองเด็กนะครับพ.ศ. 2546 เนี่ย ในมาตรา 26 27 เนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนว่าห้ามบุคคลใด นำเด็กนะครับหรือสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กนะครับมาดำเนินการในลักษณะที่แสวงหาผลประโยชน์ต่อเด็กเหล่านี้นะครับ
พี่ศรีสุวรรณจรรยาซึ่งก็เป็นนักร้องคนดัง ไปร้องพรรคก้าวไกลนะครับหลังจากที่มีการปลุกระดมประชาชนผ่านโซเชียลมีเดีย เข้าไปทำการชุมนุมหน้ารัฐสภา นะครับซึ่งกรณีดังกล่าวถ้ามีความผิดจะมีโทษจำคุกถึง10 ปี เลยทีเดียว นะครับในขณะเดียวกันก็มีการแก้เกี้ยวไป แจ้งความดำเนินคดีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหลังจากที่ก้าวไกลนั้นนะถูก คณะกรรมการการเลือกตั้งชี้มูลความผิดพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคนะครับเรื่องการถือครองหุ้น ITV นะครับการแก้เกี้ยวครั้งนี้ ก็หวังว่าเป็นหลักเป็นเกมที่2ที่เขาบอกนะฮะเป็น กลยุทธ์ที่2ที่จะทำการตอบโต้ซึ่งที่ผ่านมาในกรณีของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ถูกชี้มูลสื่อแล้วก็มีการไปร้องนะครับแจ้งจับคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่สุดท้ายศาลนั้นทำการยกฟ้องนะครับในขณะที่คาร์ม็อบ นะก็ปรากฏว่าก็มีการเคลื่อนไหว บุกไปยังสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผบ.เหล่าทัพนะซึ่งดูแลเรื่องของความมั่นคง การปลุกระดมครั้งนี้ที่โดยนำโดยอานนท์นำพาซึ่งถ้า เขาออกมาเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวซึ่งอานนท์เป็นแกนนำกลุ่มราษฎรมาก่อน นะที่ผ่านมามีการขอการประกันตัวนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าจะไม่ก่อความวุ่นวายอีกคราวนี้อานนท์ก็มีการออกมาเคลื่อนไหว นะครับสนธิยานนะครับคนของพรรค ของลุงป้อมนะ ก็ได้มีการไปยื่น ต่อสถานีตำรวจนะครับเพื่อทำการตรวจสอบก่อนหน้านี้ว่าอานนท์นั้นเคลื่อนไหวนั้นมีส่วนที่ผิดกฎหมายหรือไม่และ ได้มีการเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขการประกันตัวหรือไม่นะซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการละเมิด เรื่องของเงื่อนไขการประกันตัวของอานนท์นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ อานนท์นะฮะพาไปบุกยังพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติสาเหตุหลักๆเพราะนะ ทหาร มีการเคลื่อนกำลังพลตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 21 นะครับการเคลื่อนกำลังพลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อที่จะทำการซ้อมรบร่วมกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเหตุการณ์ลักษณะการเดินกลยุทธ์แบบนี้ของฝ่ายส้มและฝ่ายเสื้อแดงเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2552 ปี 2553 ที่บุกไปหน่วยงานทหารแบบนี้นะครับและเคยเกิดขึ้น เมื่อปี 2557 และเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2562 และปี 2563 นั่นก็คงชัดเจนนะมีต้นแบบมาจากการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองของฝั่ง เสื้อแดงนะครับที่บัญชาการเหตุการณ์มาจากดูไบนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในขณะที่มีการไปร้องเอาผิดคณะกรรมการการเลือกตั้งอ้างว่ามีการแจ้งจับกกต.นะครับที่ผ่านมาก็มีการไปแจ้งจับกกต.มาแล้วในคดี ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสุดท้ายนะครับ มีการ ยกฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นมีอำนาจอยู่แล้วไปฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้อ้างว่าผิดขั้นตอนจริงๆคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาทำถูกขั้นตอนทุกประการ นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือสวตอนนี้กำลังไล่แจ้งจับด้อมส้ม นะครับแล้วก็พี่ศรีก็มีการเอาผิดพรรคก้าวไกลเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้สถานการณ์กำลังคุกรุ่นมากคนก็สับสนว่าตกลงพิธาจะสู้รอบ2ต่อหรือไม่ผมเรียนว่านะครับพิธาสู้รอบ2ต่อแต่การสู้รอบ2นั้นนะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อยติตกไปแล้วไม่สามารถนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้อีกเว้นแต่ นะครับประธาน รัฐสภาเนี่ยจะเห็นว่ามีประเด็นใหม่ถ้าไม่มีประเด็นใหม่แล้วไปนำเข้าเหมือนเดิม ใครไปโหวตใครไปยินยอมย่อมมีความผิดตามกฎหมายซึ่งโทษสูงสุด จำคุก10 ปีนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นน้องควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ
ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคง
เทิดธงไตรรงให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน